บอกว่าฟูอะลิ้นไก่สั้น พูดไม่ชัดจริงหรือเปล่า
โหไม่จริงหรอกพี่เศร้าฟูพูดชัดจะตาย
อ่ะไหนลองทดสอบดิพูดสิเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟัดเย็นฟาดฟัดผัด
มา ในคำนี้ล่ะทหารแบกปืนถือปูนไปโบกตึก
ทหารปากปูนถือบุญบะโบกบุก
โอ้โหแล้วบอกว่าได้อ่ะแล้วคำเนี้ยง่ายๆเลยนะฟูง่ายๆเลยคำเนี้ยอ่ะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตานีไป หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆน้องชายใจเย็นๆพอเลิกเลิกเลิกรู้แล้วแหละว่าพูดไม่ได้ไอ้ลิ้นไก่สั้น
มาฟูขอลองทดสอบพี่เศร้าบ้าง
มาเลยมาเลยยากแค่ไหนพี่ก็พูดได้คล่องแคล่ว
อุวเวเวเวโอยทนเวเวอุวมฟมโอซัส
ขออีกที
อุวเวเวเวโอยทนเวเวอุวมฟมโอซัส
ขออีกทีดิชัด
โอ้พี่เศร้าอ่ะอุวเวเวเวโอยทนเวเวอุวมฟมโอซัส
ๆโอเคยอม
อีกสักพักไพ่กองคงได้เงินอีกนิด แล้วก็ซื้อของเล่นใหม่อู้